น้องๆ สงสัยไหมว่าโลกของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหนในอีก ห้า ปี สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดด และปัญหาซับซ้อนขึ้นทุกวัน การเตรียมพร้อมด้วยทักษะแห่งอนาคต หรือ Future Skills จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราก้าวทัน และรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ทักษะแห่งอนาคตไม่ได้มีเพียงแค่ทักษะเทคนิคหรือ Hard Skills อย่างการเขียนโปรแกรม หรือการใช้ เอ ไอ แต่ยังหมายรวมถึง Soft Skills ที่จะช่วยให้เราเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ดีขึ้น เช่น การคิดเชิงสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา และการทำงานเป็นทีม แล้วทำไมเราถึงต้องสนใจทักษะแห่งอนาคต เพราะในโลกที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เช่น เอ ไอ Data Science และ Internet of Things หลายอาชีพที่เรารู้จักอาจเปลี่ยนแปลงไป หรืออาจไม่มีในอนาคต แต่นั่นไม่ใช่ข่าวร้ายทั้งหมดนะครับ เพราะนี่เป็นโอกาสที่เราจะสร้างเส้นทางใหม่ๆ ในการพัฒนาเศรษฐกิจและเติบโตในสังคมที่มีความหลากหลายมากขึ้น ดังนั้น Future Skills ไม่ได้เป็นแค่ทางรอด แต่เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในโลกยุคใหม่ แล้วทักษะเหล่านี้มีอะไรบ้าง เราจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มทักษะการเรียนรู้และการเติบโต กลุ่มที่ สอง ทักษะการออกแบบและนวัตกรรม กลุ่มที่ สาม ทักษะการสร้างร่วมกัน สำหรับประเทศไทย เรากำลังก้าวสู่สังคมและเศรษฐกิจดิจิทัล ผ่านโครงการพัฒนาต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจและการศึกษา เช่น อี อี ซี Model ที่เน้นการฝึกฝนผ่านการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ และหลักสูตรที่ปรับปรุงให้สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ ทักษะทางความคิด Cognitive Skills ทักษะทางสังคมและอารมณ์ Social and Emotional Skills ทักษะดิจิทัลและเทคโนโลยี Digital and Technology Skills ทักษะชีวิตและการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning Skills ทักษะด้านคุณธรรมและค่านิยม Ethics and Values Based Skills ทักษะการเป็นพลเมืองโลก Global Citizenship Skills ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทักษะสำคัญทั้ง หก ด้านนี้ คือกุญแจสู่ความสำเร็จในอนาคต โดยครอบคลุมทุกมิติของการพัฒนาศักยภาพมนุษย์ ทั้งทางความคิด เทคโนโลยี สังคม คุณธรรม และการเป็นพลเมืองโลก พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อความยั่งยืนและก้าวทันโลกยุคใหม่ ในบทเรียนนี้เราจะพาคุณไปสำรวจแนวคิดเชิงลึกของทักษะแห่งอนาคต วิธีพัฒนาและประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง พร้อมแนวทางในการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคตที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเรา ทักษะแห่งอนาคต เริ่มต้นวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า